เอาในลูกค้ามา ทดลองรถเกี่ยวนะครับผม จากสารคาม นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับ มาเลยก็ ขึ้นขับเองเลยครับผม ทดลองระบบเลยนะครับ คันนี้ก็บิ้วอู่แล้วครับผมช่วงล่าง ก็เดินนะครับ ลูกค้าก็มีประสบการณ์อยู่พอสมควรนะครับ ก่อนที่จะซื้อนะครับผมก็ต้องเช็คดู ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจซื้อไปแล้วนี่ นั่นคือ บทเรียนนะครับบทเรียนเอาไปใช้งานนะครับ ต้องเช็คดูให้มัน ดูว่าสภาพของรถนี่ ต้องเอาไปเช็คโซนไหนแล้วก็ ไปดูแล บำรุงรักษานะครับผมมันคุ้มทุนที่เราซื้อไปไหมกับราคานี้นะครับ อันนี้ก็ทดลองระบบการยก ชุดท่อส่งข้าวอยู่ครับผม <laughs> ตั้งฉากเลยครับตัวนี้ อาลง ทดลอง ท่อปล่อยข้าวครับผมว่าระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ เอานิ่มนวลครับผม โอ้ ลองระบบทุกอย่างเลยครับผม โอเค
อัดไม่ก็หายเนาะ
เป็นไงลูกพี่ พอดูได้ไหม
ได้ครับ
พอได้อยู่เนาะ
วันนี้โอเคแล้วเนี่ย
นี่ว่าที่บาทแล้วเสียหนึ่ง
เอาโอเคเสีย
โอเค
มัดจำเป็นที่เรียบร้อยไม่มัดจำไปส่งเลย
อันนี้เขามา จำค่าน้ำมันก่อน
<laughs> ไปส่งเลยครับผม
แล้วจะไหนล่างขึ้นเรือล่างให้ยังไงแต่ไปผมยังที่เขาจะไหน
โอ้
ง่ายๆเนาะ
มาเลยไม่ยากเลยครับ <laughs> ลองแป๊บเดียวครับผมเสีย
ไปหลัง
ผมแล้วแต่คนซื้อไง
<coughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนขับด้วยเนาะ
ครับผมอุ้ยเป็นหรอ
ถ้าคนขับว่าโอเคก็
มีไป
นี่ครับผมบอกแล้วว่า
หน้าบ้านไป
<laughs> อยู่ไม่นานจริงๆครับผม นะถ้าถูกใจแล้วก็ดูจากสภาพการใช้งานแล้วก็
บ่ได้มีเงินเลยผมมันเก็บโอเกี่ยวของบ่ได้ไปฝาก
โอเคก็
ยืมกองอยู่บ้าน
ทำการ ปิดการขายเลยครับ คลิปนี้
มีใบเก่าให้บ่เสียใบเก่าบ่เหลือเลย
เสียมีของแถมอะไรไหมนี่
ใบตอกใบแทบของเก่ามีบ่
ใบเก่าผม ใบเก่าผมตัดนะ
อยู่บ้านอะไรนะครับผม
บ้านบึงค้าครับ
ฮะ
บ้านบึงค้าครับ
ตำบล
ตำบลราชพัฒนาครับ
อำเภอเมือง สารคาม นะครับ
แค่กลัวสุดเลยนะ
ส่วนเรื่องราคาผมก็ต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับผม นะ เพราะราคาก็ให้พี่แกคุยกับทางเจ้าของรถเลยนะครับว่าเท่าไหร่ นะพอไปต่อยอดกันได้ก็ ครับ อ๋อ FC เสี่ยนุ้ยด้วยบ่
ครับ
โอ้เสียดาย
FC นี่อยู่นี่
เดี๋ยววันหลังต้องได้สติ๊กเกอร์มาฮะ
ผมติดตามดิ ผมติดตามเจ้าอยู่ดิ
นี่นะ
จริงๆเสียนุ้ยต้อง
พี่เป็นคนภาคกลางบ่
งานผมคนภาคกลาง
เลี้ยงเบียร์ผมคืน 3 ขวดได้
ถึงว่า อยู่ที่ไหน
ผม FC เสียนุ้ย
สารคาม
มาได้
ผมเสียก็ได้ FC
อ๋ออยู่ไทยอ๋อ
เดี๋ยวน้ำตังไว้ด้วย
เอาเดี๋ยว แค่เอาดิน
ตามเจ้ายูทูบอยู่
ออกก่อน นี่ FC นะครับก็ ข่าวสารที่เราได้พบได้เห็นกันได้เจอกันก็นี่แหละครับ จากการขายรถเกี่ยวนะครับ ก็ เราก็เป็นแค่กระบอกเสียงนะ
ใช้ได้นะ
แจ้งเล่าข่าวสารของทีมงานนะครับ เอาก่อนเดินทางก็เดี๋ยวล้างก่อน เอาให้เอี่ยมหน่อยๆพอจะขึ้นเทรลเลอร์ได้ครับ ทีนี้ก็ไปเป็นเขย สารคามแล้วครับผม คันนี้นะครับ ของดีของดี เอาล้างพอแต่ ขึ้นเทรลเลอร์ได้ครับผมตอนนี้ก็ เก็บ พับ ฝาอุ้มข้าว แล้วก็จะได้ออกเดินทางครับ ลูกค้ามาแบบด่วน ด่วนทันใจเลยครับผมไวยังกระติดจรวด นี่ ฝาอุ้มก็เป็นฝาอุ้มเลสครับผม นี่มาดูอาณาจักรของ เสียนิก เสียนิกก็มีรถเกี่ยวอยู่ เกษตรแล้วก็ไทยเจริญนะครับ แล้วก็แมคโคร
ปวดตรงนี้
โคเบโก้ SK 140นะครับ แล้วก็เทรลเลอร์ มีอยู่2คันเลย เอาเกิดปัญหาครับไม่รู้จะไปทางไหนก่อนครับผม <laughs> รถเสียเยอะเหลือเกินนี่ ไม่รู้จะขยับคันไหนจะเอารถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์ออกมานะครับ โอ้ได้ของแถมไปอีก
สองชิ้น
ได้ใบแท็กไป 2 ชิ้น
ของแถมของแถม ของแถมของเสีย
โอ้โห เอาวันนี้สนิกอาสา ไปส่ง เนาะ อาสาไปส่งรถเกี่ยว ถึงบ้านเลยครับผม ก็ใช้เจ้า12 ล้อคันนี้นะครับ อันนี้เครื่องอะไรนะ
น่าจะอีสุนะ
อีซู
มันก็อีซู
อ๋อ
300 กว่านี่
อีสุหรือฮีโน่
ค่อนข้างใหญ่ครับผมเทรลเลอร์ตัวนี้ ตอนนี้ย้าย เครื่องจักรออกก่อนครับผม เพื่อจะเอารถเทรลเลอร์ออก แมคโครนี่ใหม่ป้ายแดงครับ โคเบโก้ SK 140 LC รุ่นนี้ Super XM ครับผม คันนี้ก็คูโบต้า M6040 มีทุกอย่างครับ คนเดียวนี่ขับไม่หมดครับผม ชื่อทีมงานเขาก็ซับบุตรพรมนะครับ อยู่ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บริหารงานโดยเซียนิก ฮะ เริ่มขยับแล้วครับผม เอาเทรลเลอร์เทียบตรงนี้เลยครับ
บ่ติดนี่บ่
ขึ้ นได้ครับขึ้นได้ <laughs> สูงอยู่
สั่งทำมาเผื่อแล้ว
ครับทำมาเผื่อเลย เดี๋ยวสะพานลง
ชีวิตอยู่ข้างในเสีย
สวิตช์ลงอยู่ข้างใน
เราต่อไว้ข้างในก่อนผมว่านะ
เดี๋ยวจะรถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เราเหยียบเบรกก่อน
สวยงามมากครับผม คันนี้เครื่องเร่งเบามากครับ แต่กำลังของปั๊มน่าจะดีมากครับผม ไดกิน23คนขับก็ฝีมือ รถเกี่ยวก็คล่องตัวครับ เรียบร้อยครับ โอ้ เอาคอลงด้วย
เดี๋ยวว่าไปจังสี่ตัว
ว้า
เนี่ย
มันเอียงเปล่า
ฟังขวาเยอะเลยมันมาทางผีหลายคน
ต้องขยับไหม
เออยับอ่ะ
นั่นเหยียบเบรกเตีย
เกี่ยว3 เมตรนี่ ใหญ่พอสมควรเอาเดี๋ยว ขยับหน่อย
ลบเรียนก่อน แดง ลบความเย็ก
อ่ะลงตัวแล้วครับ โอ้แต่ปากยื่นออกมาเยอะเนาะ เวลาขับนี่ต้อง เอาผ้าอะไรมามัด เอาสะพานขึ้นเรียบร้อยครับผม เอาเสียพร้อมเดินทางแล้วครับผม บ้านอะไรนะ
บ้านบุงค้าครับ บุงค้าครับ
บุงค้าอ๋อ
บอยไม้ถูงองู บุงค้า
บุงค้าบุงค้าเอ้า FC ติดตามก็ไปชมกันนะครับผม อยู่สารคามนะครับ ไปอยู่บ้านใหม่แล้วครับผม ศักดิ์พัฒนา อันนี้ของแถม <laughs>
พอให้
ขอก็ เอา
โอ้เป็นครับที่อยู่
เอาไปแล้วครับผมเท่าแก่ใหญ่ แม่ขับฟอร์ดด้วยครับผมสี่ประตู ชอบแต่ล้อนะครับผมน่าจะหลายตังค์อยู่ครับ โอ้โห แม็กอย่างสวยครับตัวนี้ ขับมาจากสารคามเลยครับผมคันนี้นะครับ ไปก่อนแล้วครับผมไปรออยู่ที่บ้าน ส่วนเทรลเลอร์ก็ เดี๋ยวจะออกเดินทางตามกันไปครับ โอ้เสียนิกบอกว่า เทรลเลอร์คันนี้เนี่ยเพิ่งเอามาครับ ไอ้ที่จอดอยู่ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะ แม่เจอพี่ใหญ่ ศักดิ์พัฒนาเจิมเป็นคันแรกครับ ได้ขึ้นคันนี้เป็นคันแรก เพราะว่าเพิ่งเอามาเลยไม่ถึง3 เดือนเลยครับ แม่12 ล้อครับผมสวย ปีนี้ก็น่าจะจวดครับผม ที่บ้านของเสร็จนี้ก็มีรถเกี่ยว2 คันนะครับ คันที่3คันนี้กำลังขาย คันนี้ก็เป็นเกษตรพัฒนาครับค่ายเทมโก้ครับไอ้หนุ่มไวไฟ ปากเกี่ยว3 เมตรกว่าๆนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะครับใช้เครื่องยนต์ Isuzu 6K ครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น All New ฮะ All New ส่วนคันที่2ก็เป็นของไทยเจริญการช่างครับ 2022ฝาตุ้ยด้วยอะไรฝาอะไรฝาเข่งใช่ไหม
ขาเข่งครับ
ฝาเข่งนะฝาเข่ง ไทยเจริญ สองคันนี้ใช้เครื่องตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ฮีโน่ฮะฮีโน่ นะครับ ส่วน เกษตรพัฒนาใช้เครื่องยนต์ของ อีซูซุใหม่ ป้ายแดงนะครับ โอเค ออกเดินทางครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ ฝนตกโปรยๆน่าจะพายุเข้านะครับผม อันนี้เซียนิก ขับเองครับ เป็นครั้งแรกครับผมสำหรับเจ้าเทรลเลอร์คันนี้ฮะ ซื้อมาใหม่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ขึ้นรถเกี่ยว ก็ได้ขึ้นคันนี้ไปส่งลูกค้านะครับ อยู่ที่มหาสารคามนะครับ ต้องใส่แตรด่วนแล้วเสีย ไปหมานหมานหมานร่ำร่ำรวยรวย ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วครับผม คลิปนี้ก็ bye bye ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม